รอยเหยียบอยู่พี่น้องแต่ไม่ลั่น โอ้ ติดตรงนี้พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับผมรอยพานอยู่ครับผมแต่ไม้ติด โอ้ผมลืมเคลียร์ไม้ครับพี่น้อง นี่ หลังนี้มีแต้มพี่น้อง นี่ครับผม นี่ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ครับผม คือไม่เห็นล่ะ กับฝ้าผ้าได้พี่น้องหลังเนี่ยมันเป็นกับอันนั้นดิ โอ้อยู่ไหนอู้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยวขอปิดดูก่อนพี่น้อง ไม่ได้ติดหนูครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตครับผมผม เคลียร์ก่อนขออนุญาตนะครับผมขอปิดกล้องก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมายามหนูนะครับ ดักหนูไว้เมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง ดักกับ ฟ้าผ่านะพี่น้องห้าหลังนะครับผม เดี๋ยวนี่นะครับผมหมายบรรยากาศนะครับผมเอา ดักไว้สาม ตรงนี้สามหลังนะพี่น้องมีสองจุดนะครับอีกจุดหนึ่งสองหลังจุดหนึ่งสามหลังนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าจะหมานหรือเปล่านะครับผมหลังแรกนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม นี่หลังแรกไม่ลั่นนะครับพี่น้องกับฟ้าผ่า ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องผมจะปล่อยไว้นี่นะครับหลังแรก มันอยู่ตามร่องครับผมปล่อยไว้ก่อนครับผมเดี๋ยววันหลังก็มาย้ำใหม่ครับหลังนี้ไม่เป็นไร โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าหนูจะ มีตัวหรือเปล่านะครับพี่น้อง หลังที่สอง แถวนี้ หลังที่สอง หลังที่สองรอยลั่นรอยเหยียบอยู่พี่น้องแต่ไม่ลั่น โอ้ ติดตรงนี้พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับผมรอยพานอยู่ครับผมแต่ไม้ติด โอ้ผมลืมเคลียร์ไม้ครับพี่น้อง นี่ โอ้ รอยลั่นอยู่ครับพี่น้องรอยเหยียบรอยลั่นอยู่แต่ไม้มันมางัดตรงนี้พอดีมันเลยไม่สับครับผม อ๋อ เสียโอกาสนะครับอย่างนี้ อ่ะสักครู่นะครับผม หลังนี้ต้องเก็บก่อนนะครับพี่น้อง เนี่ยโอ้ เสียดายเสียดาย หลังนี้มัน อยู่ใกล้ถนนพี่น้องดักไว้เตะริมถนนเลยครับพี่น้อง รอยเดินผ่านอยู่ครับพี่น้องรอยเหยียบอยู่แต่ไม่ลั่น โอ้ยไม่ใช่แต่มันลั่นอยู่ มันลั่นแต่มันบ่บ่สับพี่น้อง สาเหตุมันติดเพราะไม้ตัวนี้ไม้ตัวนี้ไปขัดหญ้าอยู่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวตอนเย็นเอาใหม่พี่น้อง เสียโอกาสไปหนึ่งแต้มไม่เป็นไรครับ อีกหนึ่งหลังเดี๋ยวผมหากันครับผม มืดจักหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวผมหาก่อนอีกหนึ่งหลัง ผมทำสัญลักษณ์ไว้อยู่พี่น้อง มาจากหลังเถอะ โอ้เสียท่าเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี้ เอ้า หลังนี้มีแต้มพี่น้อง นี่ครับผม นี่ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มตัวรุ่นๆครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้อีหลังที่สองที่พี่น้องเสียโอกาสเลยผิดพลาดเลยครับผม เอา ยังดียังได้หนึ่งแต้มนะพี่น้องเนาะ ยังเหลืออีกสองหลังพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปลุ้นนะครับผม ไป ตอนนี้เก็บไปแล้วครับผม สองหลังอีกหลังนึงยังไม่เก็บพี่น้องอีกหลังนึงไม่อยู่ในร่องผมปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นผมว่าจะมาซ้ำหมายเก่าอยู่พี่น้อง โอเคครับผม หมายก็อยู่ข้างทางเลยนะครับพี่น้อง ข้างทางเป็นแปลนเลยครับผมแต่มีทางหนูครับรอยหนูใหญ่มันกัด แล้วก็รอยเหยียบครับพี่น้อง ผมเลยมาใส่ไว้นะครับผมเนี่ย รอยลาบๆเลยพี่น้องอุ้ยหลังนี้ผมเสียดายเลยครับผม เนี่ยพี่น้องเห็นไหม เนี่ยมันยุบยุบลาบๆเป็นร่องเลยนะครับผมเนี่ย โอ้เสียดายตอนเย็นเดี๋ยวเอาใหม่พี่น้อง เนี่ยครับผมดูรอยมัน ลาบหมดเลยครับผมรอยมันเล่นนะครับผมหนูใหญ่นะครับเล่นอย่างเงี้ย อืมเสียดายเสียดาย โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูอีกสองหลังครับพี่น้อง อยู่ไม้ตรงนี้สองหลังแล้วครับพี่น้องผม มาซ้ำครับผมวันนั้นผมดักแล้วมันเหยื่อหมดนะครับ ตรงนี้ที่ผมดักเอ กับวงเดือนมาเหยื่อหมดตรงนี้ เอาวันนี้ผมเลยมาซ้ำครับพี่น้องผมเห็นรอยกัดรอย กัดหญ้าเยอะพี่น้องผมเลยมาซ้ำครับ ผมดูแล้วมันน่าจะมีตัวครับตรงนี้ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมขอให้มันหมานนะครับผม ลุ้นกันลุ้นกันโอ้ย บอลั่นพี่น้อง หนูบ่พานครับวันนี้ครับผม โอ้ผมไว้ตรงนี้แล้วครับผม มันยังบ่พาน เอาไว้ก่อนครับผมผมบ่ลื้อหรอกหลังเนี่ยผมไว้มายามมือหลังพี่น้อง ยังเหลืออีกหลังนะครับผม ยังเหลือให้พี่น้องรุ่นอีกหนึ่งหลังครับ อยู่แถวนี้เออนี่แหละครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าหนูมันจะผ่านหรือเปล่าครับวันนี้ ไหนวะ เดี๋ยวเด้อผมดูดูนะพี่น้อง ผมว่าผมดักไว้นอกๆนี่นะ ไหนล่ะพี่น้อง ผมว่ามันดักไว้แถวๆนี้นะ แถวนี้บ่ ดักไว้ดีโพดบ่ อืม ท่านไหนล่ะ พี่น้องผม เฮ้ ผมว่ามันดักไว้ทันนะพี่น้อง หรือหมาคาบไปแล้ว พี่น้องผม นี่ดูบริเวณใกล้เคียงก่อนครับผมเพี่พี่น้องเห็นบ่ ดูรอยมันกัดเดี๋ยวพี่น้อง อู้ รอยกัดหญ้าทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมรอยมันกัดหญ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน ผมว่าหมาคาบของผมไปแล้วมั้ง คือไม่เห็นล่ะ กับฝ้าผ้าได้พี่น้องหลังเนี่ยมันเป็นกับอันนั้นดิ โอ้อยู่ไหนอู้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยวขอปิดดูก่อนพี่น้อง ไม่ได้ติดหนูครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตครับผมผม เคลียร์ก่อนขออนุญาตนะครับผมขอปิดกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับพี่น้องผม สรุปแต้มให้ชมนะครับพี่น้อง ก็ได้แค่หนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง ดักกับฟ้าผ่าไว้ ห้าหลังนะครับผมนี่ อีกหลังนึงผมยังไม่ได้เก็บพี่น้องดักไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นผมก็ จะมาซ้ำหมายเก่านะครับพี่น้องดักติดไว้นะครับผมเผื่อมันจะ มีลุ้นนะครับเผื่อจะได้ตัว เอาโอเคนะครับพี่น้องในหนึ่งแต้มก็ยังดีนะครับผมตัวรุ่นครับผม ใหญ่อยู่ครับผมพอแกงอยู่ เอาโอเคนะครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ครับผมในตัวยุพี่น้องนี่ หมายครับผมหมายเดิมผมครับนี่ หมายเดิมก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดักซ้ำตอนเย็นนี้นะครับพี่น้อง วันนี้ไม่ทำงาน ไปติดเอ ที่เราไม่อยากให้ติดนะครับพี่น้อง ผมก็ปิดกล้องจัดการไปแล้วพี่น้อง โอ้ตัวเท่าแขนเลยพี่น้อง ใจหายวับเลยผมอะเอาเอา สำนีเด้อพี่น้อง อ่า คอยลุ้นกันไปคลิปหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาดัก ซ้ำหมายเดิมนี่นะครับผมให้ได้ตัวให้พี่น้องได้ดูนะครับผม อ่าโอเคครับผมไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ